รถยนต์แซงขึ้นเขาชนประสานงารถจักรยานยนต์เสียชีวิต2ศพ อีกรายรถจักรยานยนต์ชนกันขณะเลี้ยว รถขาด2ท่อนเจ็บทั้งคู่ ลมพายุพัดบ้านเรือนริมทะเลหาดเล็กพังยับ2หลังคาเสียหายอีกนับ10หลังคาเรือน ผู้สมัครสสตราดโหมประชาสัมพันธ์โค้งสุดท้ายกกต.ตราดติดป้ายประชาสัมพันธ์แล้ว ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ชนสยองตาย2ศพกระบะแซงชนประสานงารถจักรยานยนต์กระเด็นเข้าป่าเสียชีวิตทั้งคู่ก่อนรถยนต์หลบหนี เมื่อเวลาประมาณ 23:20 น.วันที่ 21 มกราคม 2557 บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 9-10 ถนนสาย 3157 แสนตุ้งบ่อไร่ หมู่ 1 ตำบลเทพนิมิตร พันตำรวจโทวิเชียร ปั่นสุข พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิต2ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอเขาสมิง ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวหมายเลขทะเบียนขไข่ขไข่297 จันทบุรี สภาพรถพังเสียหายทั้งคัน ท่อไอเสียขาดจากตัวรถ ใกล้กันพบผู้เสียชีวิต2ราย รายแรกคือนายวุฒิศรีระสา อายุ 33 ปี อยู่บ้านเลขที่ 150 หมู่ 4 ตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด สภาพศพกระโหลกแตกแขนหักและขาขวาขาด อีกรายเป็นหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 20 ปี สภาพศพติดอยู่บนกิ่งไผ่และขาทั้งสองหักและฉีก ซึ่งที่บริเวณศีรษะพบบาดแผลเป็นแผลฉกรรจ์นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของรถยนต์กระบะอีซูซุตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุด้วย จากการสอบถามผู้พบเห็นบริเวณนั้นทราบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกำลังมุ่งหน้าไปทางบ้านแสนตุ้ง และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเนินและมืดมาก ระหว่างที่ลงเนินนั้นมีรถกระบะอีซูซุไม่ทราบหมายเลขทะเบียนได้ขับแซงสวนขึ้นมาทำให้รถนั้นพุ่งชนผู้ตายอย่างแรงทำให้ผู้ตายทั้งสองลอยเข้าไปติดอยู่กับป่าและเสียชีวิต ซึ่งหลังเกิดเหตุรถยนต์ดังกล่าวได้หลบหนีไปทางอำเภอบ่อไร่ รถจักรยานยนต์ชนกันขณะรถอีกคันกำลังเลี้ยวเจ็บทั้งคู่ เมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งให้รับผู้บาดเจ็บเนื่องจากรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ ที่ถนนสายบ้านโป่งวังตะเคียนหมู่ 1 ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่2คัน คันแรกอยู่เลนฝั่งขวาเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีขาวดำหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าจอจาน951ตราดมีร่องรอยถูกชนบริเวณบังโคลนติดแผ่นป้ายทะเบียนจนเบี้ยว ส่วนอีกคันเป็นรถจักรยานยนต์แต่งไม่ทราบยี่ห้อหมายเลขทะเบียนกไก่7787ระยองล้มอยู่สภาพโช้คหลุดทั้งสองข้าง ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นหญิงเจ้าของรถ Honda Click ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิงส่วนอีกคนนั้นเป็นชายบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องรอให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงมาดำเนินการไกล่เกลี่ยต่อไป เกิดลมพายุพัดหมุนบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายทั้งสองหลังและเสียหายเล็กน้อยอีก9หลังด้านรองนายกเทศบาลหาดเล็กจัดมอบวัสดุก่อสร้างเพื่อซ่อมแซมทันที เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 22 มกราคม 2557 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งขอกำลังให้การช่วยเหลือชาวบ้านหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 บ้านคลองมะขาม ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ที่ถูกพายุพัดจนบ้านพังเสียหายกว่า 10 หลังคาเรือน โดยที่บ้านหมู่ 1 มีบ้านเรือนประชาชนจำนวน 4 หลังคาเรือน ได้รับความเสียหาย หลังคาซึ่งเป็นทั้งกระเบื้องและสังกะสีปลิวหายไปบางส่วน ส่วนอีก2ห้อง ซึ่งเป็นห้องแถวนั้นถูกปลิว หลังคาปลิวหายไปทั้งหมด
ไว้หลังบ้านแล้วก็ตีให้ไหม
รวมถึงสิ่งของภายในบ้านนั้นก็ถูกลมปลิวไปด้วย
ตายแล้วผัวตีตายแล้วทำมึงเลย
ส่วนที่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านเรือนประชาชนประมาณ 5 หลังคาเรือน ได้รับผลกระทบจากการถูกพายุพัด
นี่มันติดนี่
ทำให้สังกะสีและกระเบื้องหลุดหายไปแต่ไม่มากนัก
หายที่มันดึงไว้ทำไมดึงกะแบน หายไม่พอมาท่านนะ
นายสมสิทธิ์ผู้ประสบภัยกล่าวว่า เมื่อคืนตนเองนอนอยู่หน้าทีวี ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าห้องนอน ส่วนในห้องนอนนั้นมีลูกและภรรยานอนอยู่ ขณะที่ตนเองหลับอยู่กระเบื้องหลังคาได้ตกลงมาใส่ที่บริเวณหัวเข่า จนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นจึงรู้สึกตัว และพบว่าหลังคาบ้านซึ่งเป็นกระเบื้องถูกพัดไปจำนวนหลายแผ่น สำหรับลมกรรโชกนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา และลมจะมีความแรงมากโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนถึงช่วงเช้ามืด ด้านนายสมชายกิมสร้อย รองนายกเทศบาลตำบลหาดเล็กกล่าวว่า หลังได้รับแจ้งเหตุจึงได้แจ้งให้กับสมาชิกเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านในแต่ละพื้นที่ออกสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ซึ่งพบว่าบ้านเรือนของประชาชนประมาณ 11 หลังคาเรือน ได้รับผลกระทบ และคาดว่าจะมีมากกว่านี้ ซึ่งต้องรอให้แต่ละพื้นที่แจ้งข้อมูลเบื้องต้นเข้ามาก่อน จากนั้นทางเทศบาลจึงจะจัดสรรงบประมาณที่ตั้งงบไว้ให้การช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามได้มีการมอบกระเบื้องสังกะสีให้ชาวบ้าน เพื่อการซ่อมแซมบ้านให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ โดยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความสงบเรียบร้อยจะช่วยดำเนินการในเรื่องของการซ่อมแซม
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
มาแล้วมาแล้ว กับการประมูลเลขสวยครั้งแรกของจังหวัดตราด หมวดกอไก่คอควาย กิจการก้าวหน้าค้าขายร่ำรวย จัดทำโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด วันที่ 1 2 กุมภาพันธ์ พศ 2557 ณ บ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน จังหวัดตราด โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าพลาด อย่าพลาด ประมูลครั้งนี้ แล้วอีกกี่ปีจึงจะมีการประมูลอีก สนใจ รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด และสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสาขาอำเภอเขาสมิง สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1584 โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
ผู้สมัครสสตราดโหมประชาสัมพันธ์โค้งสุดท้าย ขณะที่กกต.ตราดติดป้ายประชาสัมพันธ์แล้ว บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดเริ่มมีความคึกคักขึ้น หลังเหลือเวลาเพียง 10 วันก่อนการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งสสตราด 3 คนประกอบไปด้วยพรรคชาติพัฒนานายสุมิตรเขียวขจีพรรคชาติไทยพัฒนานายติมากรบุญกี้ และพรรคเพื่อไทยพลโทปรีชาวรรณรัตน์ได้เริ่มนำสื่อโฆษณาต่างๆ โดยเฉพาะป้ายฟิวเจอร์บอร์ดมาติดตามถนนสายหลัก เช่นถนนสุขุมวิท ถนนสายรอง เช่นถนนสายตราดแหลมงอบ ถนนสายตราดแหลมศอก ซึ่งเป็นของผู้สมัครทั้งสองพรรคก็คือพรรคชาติพัฒนาและพรรคชาติไทยพัฒนาที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยปรากฏมาให้เห็นมากนัก อย่างไรก็ตามป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ส่งพลโทปรีชาวรรณรัตน์มาลงสมัครได้ติดตั้งป้ายจำนวนกว่า 500 ป้ายทั่วจังหวัดตราดแล้วแต่กลับถูกทำลายลงจำนวนมากทั้งในถนนสายสำคัญและถนนสายรอง ขณะเดียวกันความคืบหน้าของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุม เพื่อเร่งรัดในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆการจัดการเลือกตั้งโดยเฉพาะความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 16 มกราคมที่จะถึงนี้ซึ่งจะใช้ศูนย์กีฬาในร่มจังหวัดตราดเป็นสถานที่จัดการเลือกตั้ง พร้อมกันนี้ได้มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์เลือกตั้งขนาดใหญ่จำนวน 7 ป้ายในพื้นที่สำคัญเพื่อให้ประชาชนทราบว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นซึ่งเพิ่งมีการติดตั้งไปเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ตราด FC เปิดตัวนักเตะประกาศขึ้นไทยลีก เมื่อเย็นวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายวิเชียร ทรัพย์เจริญ ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC พร้อมคณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วย นายคมสันพุทธโอวาทประธานสโมสร นายสราวุธหงวิเศษ รองประธานสโมสร สิบเอกวิเชษฐ์ทันตกาศ ผู้จัดการทั่วไปพร้อมกรรมการสโมสร นายหานรงค์ชุนหาคุณากร รักษาการโค้ชรวมถึงสตาฟโค้ชพร้อมกับนักเตะตราด FC จำนวน 22 คน เดินทางแถลงข่าวกับสื่อมวลชน ถึงความพร้อมในการเตรียมทีม เพื่อการแข่งขันในยามาฮ่าลีกวันฤดูกาล 2014 ท่ามกลางกองเชียร์ชาวตราดกว่า 100 คนเข้าร่วม หลังจากแนะนำตัวเสร็จแล้ว นายวิเชียรกล่าวว่าการส่งทีมตราด FC แข่งขัน 2 ปีที่ผ่านมานั้น ตราด FC ใช้เงินไปกว่า 40 ล้านบาท โดยมีผู้สนับสนุนทั้งในกรุงเทพมหานครและในจังหวัดตราดเอง ซึ่ง 2 ปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จบดิวิชั่น 1 ในอันดับที่ 6 แต่ขอให้ลืมความสำเร็จที่ผ่านมา และขอให้ดูว่าในปีนี้เราได้นักเตะชั้นดีเข้ามา และได้ตามที่ต้องการรวมถึงมั่นใจว่าตราด FC นั้นจะก้าวขึ้นสู่ไทยลีกด้วยนักเตะชุดนี้ อย่างไรก็ตามขอให้กองเชียร์ให้การสนับสนุนและติดตาม รวมถึงให้กำลังใจ สำหรับนัดแรกของตราด FC จะเปิดสนามกับเชียงใหม่ FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้
ฟัง ผมคิดว่า2 ปีที่ผ่านมานั้น พวกเราชาวตราด ได้เข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล อาชีพ คือดิวิชั่น 2
ตราด FC พร้อมรับมือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขายบัตรได้แล้วกว่า 3,800 ใบ การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างตราด FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 มกราคมนี้ นายวิเชียร ทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC กล่าวกับชาวตราดว่าอยากให้ชาวตราดเดินทางมาเชียร์ให้มาก และมั่นใจว่าการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุข ซึ่งเชื่อว่านักเตะทุกคนสามารถเล่นได้ดี สู้กับทีมใดก็ได้ ส่วนตัวที่จำหน่ายในขณะนี้สามารถจำหน่ายได้แล้ว 3,800 ใบ ซึ่งยังเหลืออยู่อีก 800 ถึง 1,000 ใบเท่านั้น และเชื่อว่าจะได้ค่าบัตร 1 ล้านบาท อย่างไรก็ตามในการแข่งขันจะมีการแจกรถจักรยานยนต์ 4 คันสำหรับชาวตราดที่เดินทางมาชมในครั้งนี้ด้วย
ช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC เปิดบ้านต้อนรับทีม 4 แชมป์ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนัดกระชับมิตรวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2557 เวลา 17 นาฬิกาณสนามกีฬากลางจังหวัดตราดบัตรราคา 200 บาทเท่านั้นมีสิทธิ์ลุ้นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่จำนวน 4 คันร่วมสนับสนุนร่วมเชียร์ทีมสโมสรฟุตบอลของคุณช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC
จังหวัดตราด 1 ใน 5 จังหวัดรับโล่และเงินรางวัล ปีใหม่ตายเป็นศูนย์ เดินหน้าปลุกจิตสำนึกป้องกันอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่อง พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรี และประธานมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติลสุรานนท์เป็นประธานในการมอบโล่เกียรติยศและเงินรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดตราด จังหวัดพังงา จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดปัตตานี และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2557 ที่ผ่านมา และอีก 2 จังหวัดได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดนครปฐมที่สามารถลดจำนวนอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตในช่วงเวลาดังกล่าวได้กว่า50%จากปีที่ผ่านมา ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามโครงการรณรงค์อุบัติเหตุทางถนนปีใหม่ตายเป็นศูนย์ซึ่งมูลนิธิเมาไม่ขับได้ร่วมกับมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติรสูลานนท์ร่วมกันจัดขึ้น ที่ห้องประชุมพลเอกเปรมติรสูลานนท์มูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติรสูลานนท์ถนนอู่ทองนอกเขตดุสิตกรุงเทพมหานครโดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องทั้ง 7 จังหวัดที่รับโล่ร่วมเป็นสักขีพยานรวมถึงสื่อมวลชนในการเข้าร่วม นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับกล่าวว่าการดำเนินโครงการนี้พิจารณาจากสภาพพื้นที่และจำนวนประชากรโดยใช้ฐานข้อมูลย้อนหลัง 6 ปีคือตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2556 ที่แบ่งโซนเป็นกลุ่มจังหวัด 4 จังหวัดได้แก่กลุ่มสีขาวคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำมาก กลุ่มโซนสีเขียวกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำกลุ่มโซนสีเหลืองกลุ่มที่มีความเสี่ยงปานกลางและกลุ่มโซนสีแดงคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งจังหวัดที่ตายเป็นศูนย์ประกอบไปด้วยกลุ่มโซนสีขาวจำนวน 5 จังหวัดได้รับโล่และเงินรางวัล 30,000 บาทได้แก่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดพังงาจังหวัดปัตตานีจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตราด แต่เนื่องจากจังหวัดตราดนั้นสามารถบริหารจัดการลดสถิติตายเป็นศูนย์ได้ 4 เทศกาลติดต่อกันทางคณะกรรมการจึงพิจารณามอบรางวัลพิเศษเป็นเงิน 100,000 บาท ส่วนในกลุ่มสีแดงมี 2 จังหวัดที่สามารถลดจำนวนอุบัติเหตุได้กว่า50%ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดนครปฐม 07 ซึ่งได้มีการจัดพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าต่อไปนี้จะได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดตราด ซึ่งจังหวัดตราดนั้นเป็นจังหวัดเดียวที่ได้รับรางวัลตายเป็นศูนย์อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติประวัติของประชาชนจังหวัดตราดในการรักษาวินัยจราจรตลอดทั้งปีอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากสถิติย้อนหลังของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตลอดทั้งปี ที่มียอดเฉลี่ยอยู่ที่ 60 คน ลดลงเหลือค่าเฉลี่ย 30 กว่าคนต่อปี นับว่าเป็นผลเชิงประจักษ์ที่เห็นได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามนั้นจังหวัดตราดจะยังคงมุ่งลดจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุจราจรอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง รวมไปถึงจะเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับกลุ่มเยาวชนที่ใช้รถจักรยานยนต์เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนและสวมหมวกนิรภัยเมื่อการใช้รถจักรยานยนต์ของประชาชนทั่วไปผ่านแผนงานและโครงการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ที่กำลังจะมาถึงในเดือนเมษายนนี้เพื่อให้จังหวัดตราดนั้นเป็นจังหวัดที่ป้องกันอุบัติเหตุได้
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719